สวัสดีครับกับผมชื่อนายเนกมูลศรีนะครับมาจากจังหวัดพะเยาประเทศไทยนะครับที่ผมมาประเทศจีนนี้ ก็เพราะว่าผมที่เมืองไทยผมได้ตรวจเจอก้อนเนื้ออยู่ที่ตับแต่หมอก็วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งครั้งที่หนึ่งเนี่ยเป็น ก้อนเนื้อประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรจากนั้นไปก็ไปไม่ไปหาหมอเลยก็เลยไปไปรักษาที่สมุนไพรได้ประมาณสองเดือนเสร็จแล้วก็ปรากฏว่ากลับไปไปตรวจอีกไปตรวจอีกบอกว่าไม่มีจุดจุดมันหายไป ก็ชะล่าใจก็เลย โอ้สงสัยหายแล้วอีกสามเดือนกลับไปใหม่ ก็ไปอัลตราซาวด์ใหม่ปรากฏว่าเจอขึ้นมาอีกขยับขึ้นมาเป็น สองจุดแปด ตอนที่ไปหาหมอครั้งที่สองเนี่ยหมอก็บอกว่านัดผมผ่าตัด ผมก็ไม่ผ่าผมบอกว่าผมผมไม่ผ่าเพราะว่าผมผมเห็นว่ามันมันเป็นเลือดเวลาผ่าตัดแล้วเลือดมันก็ต้องละเลงหมดใช่ไหมมันก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหม แล้วผมก็ไม่มั่นใจว่าจะเอาออกหมดได้ไหม นะครับผมก็ สงสัยมันคงถ้าโชคดีไปก็ออกหมดถ้าโชคดีโชคไม่ดีก็อาจจะ ติดอยู่บ้างแล้วเราก็ต้องมาผ่าอีกตอนที่หนึ่ง หนึ่งเซนติเมตร หนึ่งจุดเจ็ด เซนนี่นะหมอก็บอกว่าให้ผ่าก็บอกว่าผ่าผ่าอย่างเดียวผมก็ไม่ผ่า ผมบอกบอกหมอไม่ผ่าผมก็ไปหาแพทย์ทางเลือก ก็เลยกลับ มาใหม่เสร็จแล้วคราวนี้กลับมาใหม่ปรากฏว่า สองจุดแปด คราวนี้ผมบอกว่าหมอครับผมอยู่ ผมขอนำผลตรวจทุกอย่างทั้ง ซี ที ที ซี สแกนอะไรต่างๆผมก็เอามามาเสร็จแล้วผม แต่ผมเปิด ในเน็ตดูแล้วว่าผมดูฟูด้าในเน็ตมาตั้งหลายเดือนแล้วตอนที่เป็นได้ประมาณหนึ่งเดือนนี่ผมเปิดดูแล้ว ว่ามีที่ฟูด้าเขารักษายังไงยังไงผมก็เลยว่า เออดูรักษาด้วยความเย็นนี่ผมก็เลยสนใจผมก็เลยเปิดดูหมอเมืองไทยก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ผมก็ว่าผมตัดสินใจมาเอง ที่มาฟูด้ามาตายดาบหน้าว่างั้นเถอะนะด้วยความหวังว่างั้นนะก็มาที่ฟูด้านี่แหละด้วยความหวังว่าน่าจะรักษาเราได้เพราะว่าจุดที่เราเป็นมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ผมก็ไปหาหมอที่ ที่ที่เมืองไทยที่ศูนย์ฟูด้าที่เมืองไทยหมอที่เมืองจีนก็ไปเขาบอกว่าก็น่ารักษาได้การรักษาที่ที่นี่ดูแล้วมันเลือดมันออกมันมันออกน้อย <laughs> ที่ที่ที่ว่ามันดีคือว่าหนึ่งไม่มีเลือดออกขนาดนั้นแผลก็ไม่ขนาดนั้นมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พศนะครับตรงนี้เป็นพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เดือนมีนาคมมารักษาที่นี่ประมาณครั้งแรกยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันตามที่หมอวินิจฉัยที่กรุงเทพเสร็จแล้วผมก็ เข้ามาทำ อุดเส้นเลือด โดยล่อนสายล่อนสายยางเข้าไปทางที่ต้นขาเสร็จแล้วก็อุดเส้นเลือด ได้ประมาณ สองสาม วันก็ รักษาด้วยความเย็น รักษาด้วยความเย็น ตรงจุด ที่ว่าต่อท่อ โดยผ่าตัดโดยใช้ความเย็นแต่ว่ามันเหมือนกับไม่ผ่าตัดมันเหมือนกับแทงเขาแทงเป็นจุดล่อนสายเข้าไปเสร็จแล้วไปสลายเนื้อ เนื้อร้ายไม่มีแผลเลยมันเหมือนกับเอาเข็มแทงเข้าไปเข็มใหญ่ๆแทงเข้าไปแค่แค่นั้นเองตอนที่ทำความเย็นไม่เจ็บเท่าไหร่ไปฟักฟื้นที่บ้านประมาณหนึ่งเดือนกลับไปเมืองไทยหนึ่งเดือนเสร็จแล้วก็หมอนัดกลับมาอีก ก็กลับมาครั้งที่สองก็มาทำ ซี ที สแกนมาตรวจเลือดอะไรต่างๆปรากฏว่าเลือดครั้งที่สองนี่ก็ยังยังไม่ลงนะยังไม่ปกติตอนแรกตอนมาครั้งใหม่ๆเนี่ยผมที่เป็นเลือดประมาณ บวกสี่ร้อยมั้งสี่ร้อยกว่าจากนั้นมามาครั้งที่สองที่ ฟูด้านี่ประมาณเดือน พฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเหมือนกันตรวจเลือด ออกมาปรากฏว่าเลือดบวกอยู่เจ็ดสิบเจ็ดค่ามะเร็งนะครับ แล้วก็ ซี ที สแกนดูปรากฏว่าไม่มี ยุดไอ้ มาฆ่ามะเร็งไอ้ตัวนั้นหยุดได้หยุดหมดแล้วหยุดแต่ว่าหมอก็จะบอกว่าให้ชัวร์ๆก็เลย ตอนแรกว่าจะไม่ทำอะไรตอนหลังมามีผอ.ของฟูด้านี่บอกว่าให้ชัวร์ให้ให้ทำการรักษารอบหนึ่งคือใช้แอลกอฮอล์จากนั้นก็กลับไปเมืองไทยก่อนที่จะกลับเมืองไทยผมก็ทำ ซี ไอ ซี หนึ่ง หนึ่งเที่ยว เสร็จแล้วก็กลับเมืองไทยตอนแรกว่าสามเดือนจะมาเติม ซี ไอ ซี อีกหนึ่งเที่ยวนะผลการตรวจครั้งสุดท้ายที่ตอนนี้นะครับผลเลือดก็ปกติ ซี ที สแกนก็ปกติไม่มีค่าของมะเร็งนะครับผมทำไปแล้วประมาณสัก สามสี่ วันผมก็กลับได้แล้วถ้าไม่ทำอะไรอย่างอื่นต่อ นะครับการสื่อสารกับหมอเนี่ย ส่วนมาก ก็ หมอกับพยาบาลก็จะใช้ภาษาอังกฤษด้วยแต่ว่าภาษาอังกฤษเราไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ก็มีล่ามคนไทยให้บริการอยู่แล้วครับส่วนใหญ่เขาจะทำงานกันเป็นทีมนะครับโดยเฉพาะหมอก็เป็นทีมนะครับมีทั้ง จิตแพทย์มีทั้ง แพทย์ สมุนไพรประมาณนั้นนะสมุนสมุนไพรจีนอะไรประมาณนั้นนะ ก็จะจะรวมกันไปหมดเลยเวลามาก็เป็นขบวนทั้งขบวนเลยการบริการก็ดีมากนะครับเริ่มตั้งแต่สนามบิน จะมีคนไปรับ มีรถของโรงพยาบาลไปรับตลอดไม่ว่าเวลาไหน ถึงเที่ยงคืนก็ต้องไปรับนะครับมีตลอดที่ผมมาเมืองจีนเพราะผมเลือกวิธีนี้ผมก็คิดว่าคงถูกต้องตอนนี้ผลตรวจออกมาแล้วผมก็พอใจครับผมตอนแรกตอนแรกผมก็มาด้วยความหวังแต่นี้ตอนนี้มันก็ก็คงสมหวังขึ้น <laughs> แฮปปี้ขึ้นนะครับวิธีการผ่าตัดแบบ โดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อเนี่ยโดยใช้ความเย็นแอลกอฮอล์การอุดเส้นเลือดอะไรพวกนี้มันก็เป็นวิธีขั้นต้นที่ที่ดีมากเลยล่ะที่โดยโดยเราไม่ต้องไปฟักฟื้นตัวเอง จนหลายๆเดือนว่างั้นเถอะฟักฟื้นแค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์มันก็ถือว่าปกติได้แล้วแต่ว่า ไอ้ผลของเลือดผลอะไรต่างๆมันก็ค่อยลดลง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 ตามลำดับ แล้วในสุดมันก็อาจจะมาเป็นปกติในแบบผมนี่ใช้เวลาประมาณตั้งแต่ผมรักษามาประมาณหกเดือน เต็มๆจากการรักษามาตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนตุลาคม ก็ประมาณหกเดือน แล้วผลออกมาเราก็เป็นที่น่าพอใจก็สบายใจขึ้นขอบคุณค่ะ
ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลผู้ป่วยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าครั้งแรกเนี่ยตอนที่รู้ว่าแฟนเนี่ยเป็นมะเร็ง ก็ ก็เป็นคนที่ว่าจิตใจเข้มแข็งพอสมควร ก็ไม่ได้ตกใจอะไรมาก คิดว่าเป็นเท่านี้ก็คงจะรักษาได้ เพราะว่าเป็นไม่เยอะ เราต้องหาวิธีที่ดีที่สุด ในตอนนี้ช่วงนี้เราก็มีโอกาสดีที่ว่าเราพอจะมีมีเงินอยู่บ้าง มีเงินที่จะรักษาได้ ว่าถ้าพ่อใจสู้สักอย่างอะไรมันก็หายได้หมด เราต้องไปหาที่ดีที่สุด แต่ว่าการผ่าตัดนี้มันก็เป็นวิธีที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ย บอบช้ำเยอะ ก็ดูวิธีที่มันดีที่สุด ก็มาศึกษาในเน็ต เราโชคดีที่ว่าเราเรามี เน็ตให้เราได้ได้เข้าไปดู ว่าวิธีรักษาเป็นยังไง ก็มาที่ฟูด้าเนี่ยที่ว่ารักษาแบบไอเย็นเนี่ยเป็นวิธีใหม่ ซึ่งเราก็ไม่เคยได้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 พบ ก็อยากจะลองดู ก็พอมารักษาจริงๆแล้วก็เป็นความโชคดีของเราที่ว่าได้รักษาได้หาย ก็ภูมิใจค่ะดีใจขอบคุณโรงพยาบาลเป็นอย่างมากที่ได้รักษาแฟนให้หายได้เป็นปกติ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ